สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Caffeine Traveler นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก Caffeine Story มาเป็นเพจ Caffeine Traveler แล้วนะครับ
แล้วเธอจะไปด้วยกันไหม ออกไปค้นหาความงดงามของโลกใบใหญ่ กลิ่นหอมกาแฟที่อบอวลจนทำให้เคลิ้มและฝันไป Everyday caffeine with you.
วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวคาเฟ่นะครับที่เปิดใหม่ยังไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์เลยนะครับ ที่ชื่อว่า Caffeine Shop นะครับผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ buy one get one free นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะเป็นร้านกาแฟที่เรียกว่าเดินทางมาง่ายนะครับโดยที่จอดรถด้านข้างถนนนี้ได้เลยนะครับ ตลอดแนวแล้วก็รถไม่พลุกพล่านมากนะครับในช่วงกลางวัน แต่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นอาจจะพลุกพล่านบ้างสำหรับที่นี่นะครับร้าน Caffeine Shop ก็จะเป็นร้านกาแฟในสไตล์ที่เรียกว่าคล้ายๆกับเป็นกึ่งกึ่ง truck แล้วก็เป็นกึ่งกึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ที่ตั้งเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างคอมซิตี้กับคอมพลาซ่านะครับในย่านคูเมืองนี้เองนะครับก็หาง่ายนะครับอยู่หน้าร้าน คอมพิวเตอร์สีดำๆนะครับจะเป็นตึกสูงใหญ่สีดำแล้วก็ตัวร้านของ Caffeine Shop เองก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่สีดำด้วยนะครับโดดเด่นสะดุดตา modern มากยังไงลองตามกันเข้ามาดูครับ ครับวันนี้อยู่กับคุณต่อนะครับ ซึ่งเป็นบาริสต้าแล้วก็เจ้าของร้านด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็อยากจะถามคุณต่อก่อนเลยว่า ไอเดียคอนเซปต์แรกเริ่มของการที่คุณต่อสนใจอยากจะเปิด Caffeine Shop ที่นี่คืออะไรครับ
คอนเซปต์ของเราก็คือแบบอยากให้ลูกค้าได้เข้าถึงง่ายแล้วก็ได้กินกาแฟที่อร่อยมีคุณภาพครับคัดสรรสิ่งของที่เราหามาครับทั้งเครื่องชงเครื่องบดและที่สำคัญเมล็ดกาแฟครับเพื่อที่ กาแฟทุกๆแก้วจะได้ออกมามีคุณภาพครับ
ครับเครื่องชงใช้ของ La Marzocco ใช่ไหมครับรุ่นอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับผม เอ วี Classic ครับผม
อืมกาแฟมีสองแบบ
ใช่ครับ
อ่ามีแบบไหนบ้างครับกาแฟ
จะมีคั่วกลางกับคั่วเข้มคั่วกลางจะเป็น
อืม
honey ครับ แล้วก็คั่วเข้มตัวนี้ก็จะออกเป็นคาราเมลครับ
อืม อืม
เพื่อ เราตั้งใจเพื่อจะทำเอสเปรสโซ่เย็น ออกมาอร่อยครับ
อืม กลุ่มลูกค้าที่คาดหวังของการมาเปิดที่ที่ทำเลตรงนี้นี่คือ คาดหวังกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนครับ
ผมไม่ได้เจาะจงว่าลูกค้าจะเป็นกลุ่มไหน แต่ผมอยากให้เขาอ่ะได้ได้จับต้องกาแฟที่แบบมีคุณภาพมากกว่าในราคาที่ไม่แพง
อืมก็คือ ครับอ๋ออยากให้คนทั่วไปหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นร้านแล้วก็
ใช่ครับ
ถ้าสนใจก็ได้ดื่มกาแฟที่มีคุณภาพทุกแก้วอย่างนี้นะครับอืมนอกจาก
ใช่ครับเพราะเราตั้งใจทำทุกแก้วครับ
อ๋อนอกจากกาแฟแล้วมีเครื่องดื่มอื่นๆด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
ก็จะมีอีกเยอะเลยครับ ก็ตามเมนูว่ามีทั้งสมูทตี้มี special menu ที่เราทำไว้ครับ
อืมโหมีเห็นมีกาแฟส้มกาแฟลิ้นจี่กาแฟมะนาวกาแฟน้ำผึ้งเลมอนโอ้น่าสนใจ
ใช่ แล้วก็จะมีกาแฟไอศครีมแบบสไตล์แบบ
เมลเบิร์น
ใช่ครับผม
โอ้นี่เห็นคืออันนี้ใช่ไหมครับคือไอศครีมกาแฟเมลเบิร์นตรงนี้เนาะอ๋อแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับราคาก็จับต้องได้อยู่ระหว่างห้าสิบบาท
ใช่ครับ สตาร์ทร้านเราห้าสิบบาทครับ
อ่าไปจบที่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทครับผม
โอ้โอเคนะครับราคาถือว่าดีเลยยังไงก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวแถวคูเมืองนะครับระหว่าง
ก่อน
อยู่ระหว่างตึกอะไรครับ
เลยเลยเอ่อ Power Buy มาครับ
เลย Power Buy มาก่อนถึง
ก่อนถึงไอคอนครับ
ก่อนถึงไอคอนระหว่าง Power Buy กับไอคอนนะครับสังเกตง่ายๆว่าตึกจะเป็นสีดำ
ก็จะ ใช่ครับ
แล้วก็ร้านตรงนี้ก็จะเป็นสีดำๆด้วยนะครับจะเป็นห้องกระจกแล้วก็มีโครงเหล็กสีดำนะครับ
ติดคูเมืองเลยครับ
อ่า
บรรยากาศดี
ใครผ่านเข้ามาในเมืองก็แวะเข้ามาดื่มกาแฟดีๆแบบนี้ได้นะครับโดยเฉพาะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่งแถมหนึ่งถึงวันที่สองเดือนหน้าครับ
อ๋อถึงสองตุลาเลย
ใช่ครับ
อ่ายังไงรีบเข้ามาใช้บริการกันนะครับรีบเข้ามาดื่มกันแล้วก็ยังไงฝากเพจ Caffeine Traveler นะครับแล้วก็ร้าน Caffeine Shop ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนัทนะครับแล้วก็น้องต่อบาริสต้าและเจ้าของร้าน Caffeine Shop จะขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเธอจะไปด้วยกันไหม ออกไปค้นหาความงดงามของโลกใบใหญ่ กลิ่นหอมกาแฟที่อบอวลจนทำให้เคลิ้มและฝันไป Everyday caffeine with you.